สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับอยู่กับช่องโบรถไถซสิ่งครับนี่ครับตอนนี้เรามาซื้อฝาครอบลูกปืนซ้ายนะครับนี่ครับฝาปิดตุ๊กตานะครับตัว L40 ของเรานะครับตัวผ่าน5ของเรานะครับมันแตกครับไม่รู้แตกได้ไงครับนี่เป็นตรงเกีียวนะครับแตกครับตอนนี้มาซื้ออยู่นะครับริพงษ์นะครับสาขาลำไปมาดนะครับนี่ครับ นี่สองรอสิบาทนะครับเด็กเดี๋ยวเราจะไปใส่กันเลยครับไม่รู้ใส่ได้ไหมเป็นเกีียวซ้ายเดินครับที่ซื้อมาไม่ได้นะครับโอเคครับเงื่อนไหลมันขาดเสินมันต้องไปแกะเทียบย่างเลยนี่ไม่ามไม่จามหม่กูกกะไถนาว่ามีต่อมีอย่างอืมันรูดออกซื่อๆนี่ละมันขาดขาด นี่เดียวสีส้มส้มอันนั้นก็ซื้อมาใหม่อันนัาดมันขาดได้ถามยู่บุยล้ำบ่มีของมันขาดปัญหามองให้กูใช้กับว่าเห็นมันดักปกแค่างกายอรอมันเบืองหนมันขาดมันได้มา้วก็เ็บ่ไดใส่หมุกมาิ